แม่เข้ามาโดยสุขภาพไม่ดีนะเป็นอสม ติดโควิด3รอบโควิด3รอบ แต่ประทับใจผลิตภัณฑ์กินเกือบทุกตัว แล้วจากหน้าตาคนนี้ถามว่าเชื่อมั่นหรือยังว่าสินค้าเราสุดยอดไหมคะ สุดยอดแล้วขอขอบคุณสะพานบุญนะคะน้องเจเลกับน้องต่ายที่แนะนำให้พี่แหม่มคนนี้กิน โคลฟิลจากเป็นจากภูมิแพ้แล้วเป็นภูมิแพ้แล้วก็จากติดโควิดด้วยนะเชื่อไหม ก่อนเข้ามา ทำหนี้ไว้ 100,000 บาทนับวันนี้หมดหนี้แล้วค่ะ จากเงินแองเจิ้ลเฮิร์บทุกบาททุกสตางค์นะคะแล้วก็ข้อที่2แม่คนนี้ไม่มีเคยเงินติดบัญชีแต่ณวันนี้ติดบัญชีแล้วเกือบ 30,000 นะเอาไว้หมุนเวียนซื้อสินค้าให้กับลูกทีมอะไรเงี้ยวันนี้ทำไมกล้าซื้อบัตรกูพิจารณาสำรองแล้วกูกล้าซื้อกูกล้าซื้อกูกล้าตัดสินใจอะนะเงินออกเมื่อต้นเดือนนะ เดี๋ยวก่อนท้าความนิดนึงก่อนเข้ามาเนี่ยข้าพอกินผลิตภัณฑ์สนใจแล้วดีใจแล้วนะ ลำบากมากเป็นแม่ค้ามาก่อนขายลูกชิ้น แล้วต้องขอขอบคุณ upline ต้นสายนะคุณซับน้องบิว ที่พาพี่แหม่มเนี่ยออกตลาดหาลูกค้าเราอยู่หมู่5เราก็หาลูกค้าหมู่5ไม่มีเงินไม่มีทุน สามีนี่โคตรแอนตี้เลยลูกโคตรแอนตี้เลยมันกดดันจะหายมันด่าเราทุกวันอะแต่ความที่เราไม่ยอมอะบอกหัวหน้าพาไปขายได้เหอะมีลูกค้าอยู่นะ พาไปใช่3รหัสแรกอะ ไม่ใช้เงินสักบาทนึงเลยอะเอาไปพาไปขายอะมีที่ไหนเงินออกแถมข้ามขวดก็ได้ด้วยเชื่อว่าใจมันฟูขึ้นมาเลยนะพอได้กำไรใจฟูมาเลยนับแต่วันนั้นเริ่มพัฒนาตัวเองจากดวงเกงเจเจอะเป็นคนค้าเจเจอะใส่เสื้อคอกระเช้ามาก แล้วปัจจุบันนะถามว่าโอเคไหมอันนี้โอเคไหมคะพี่โอเคไหม หน้าตาโอเคเนาะ ถามว่าเงินได้มาถ้าไม่ได้เงินของแองเจิ้ลเฮิร์บนะของบริษัทแองเจิ้ลเฮิร์บนะจะไม่หมดหนี้ นับแต่วันนี้ไปจะเห็นเงินแสนมักจะเดือนนี้ของวาสนาจะมาโชว์ให้ดูด้วยเพราะหมดหนี้แล้วหมดหนี้จากเงินก้อนใหญ่แล้วแล้วก็ทำทริปให้ลูกทีมไปนะทริปล่าสุดเนี่ยเกาะช้างเนี่ยลูกทีมติดแล้ว6รหัสแล้วค่ะ6คนติดแล้วผ่านแล้วด้วย6คนติดแล้ว แล้วตัวเองก็ติดแล้วก็ลูกทีมติดด้วยนั่นคือ ความภาคภูมิใจของเราที่เราไม่ได้เป็นคนเดียวเราสามารถเอาลูกทีมเราไปได้ แล้วแม่ก็ตอนนี้อัพสายเราขาย ตอนนี้พี่แหม่มก็พาลูกทีมขายด้วยตามเวลาที่มีนะพาลูกทีมออกตลาดพาลูกทีมขายเพื่อที่จะหมดตลาดให้เขาพี่แหม่มไม่กลัวนะ ขอลูกค้าชมปุ๊บเมื่อวานล่าสุดนะก็ไปซื้อข้าวไม่ตั้งใจขายเราแต่ว่าเราเป็นนักขายเนาะติดสบู่สองก้อนกระเป๋า สะพายอ่ะติดไปงั้นแหละเผื่อจะลูกค้าแต่เราไม่ตั้งใจหรอกเขาบอกว่าแหม่มหน้าเองออร่ามากเลย เชื่อหรือเปล่า นักขายอย่างเราอ่ะ เดาที่จะขายได้ไหม สองก้อนสำเร็จเลยแถมสนใจเครื่องกรองน้ำด้วยแค่บอกว่าพี่มันดีมันดีอย่างเดียวแต่เราความจำที่เราสมาธิสั้นนะเรามันดีเดี๋ยวให้อัพไลน์ไปช่วยปิดนะ ถึงบอกว่าตอนนี้เราเปิดใจกับสุขภาพแหม่มไม่กลัวนะขอให้สุขภาพดี ครอบครัวพี่แหม่มนะจากสามีที่ไม่เห็นด้วยตอนนี้เห็นด้วยลูกสาวที่บอกว่าแม่ไม่จะทำเลยจะทำเลยตอนนี้ลูกสาวกินด้วยเพราะ มีโรคประจำตัวคือถ่ายมากๆเป็นเลือดไม่สะดวกอัดซาน่าไปตัวเนี้ยนี่ตัวเนี้ยนางเอกจริงเลยอ่ะขอแชร์เนาะนางเอกของบริษัทเรานะ ให้สองกล่องเงียบปิดเลยอ่ะไม่ถามหาเลยอ่ะว่าไอ้ตัวที่โผล่มามันหายไปไหนมันดีขึ้นอ่ะ จริงมันโผล่มามันบานแม่หนูอ่ะถ่ายแล้วเป็นเลือดตูดมันบาน ลูกสาวอัดไปเลยให้สองกล่องวางหัวเตียงเลยไม่ต้องจ่ายแม่แม่จัดเต็มให้ไปเลย ล่าสุดสามีนะได้ฟังก่อนปีใหม่อ่ะมันขาบวมเนาะไตถามหาเบาหวานถามหาความดัน วาสนาคนนี้อยากให้สามี สุขภาพดีเพราะเราต้องนั่งเฝ้าโรงพยาบาลนะคนป่วยเราต้องนั่งเฝ้ารายได้เราหายไปนะ จัดเต็มเลยเดือนที่แล้วอ่ะ คาวตอง4 ขวดคลอโรฟิล2 ขวดซาน่า1 กล่องไม่นั่งแคลเซียมกับคอลลาเจน สามีตัวเนี้ย ขาหายบวมแล้วชงคลอโรฟิลไปทำงานทุกวันอ่ะโอ้โหโคตรภูมิใจเลยอ่ะภูมิใจว่าสามีกูเปิดใจได้แล้วอ่ะคนข้างกายต้องดีอ่ะนั้นมันเราก็ไม่มั่นใจเนาะตอนนี้ผัวดีมากเลยมองเมียทุกวัน มองเมียทุกวันข้าวทุกวันทุกวันเลยอ่ะ แต่งตัวสวยไม่ได้ไม่ต้องมองอ่ะ กูไปหาเงินกูไปหาเงินพูดกับแฟนนี่นะกูไปหาเงินกูก็ยังหุงอีกอะไรเริ่มกลับมามืดก็ไม่ได้อีกดึกดึก2 ทุ่มไม่ได้นะ2 ทุ่มก็รีบกลับมาไม่งั้นมีปัญหาอีก สวยก็ไม่ได้กิเลสก็ไม่ดี สวยไปอีก แต่ถ้ามีเงินเมื่อไหร่สิ้นปีเนี้ยสามีเกษียณใช่ไหมหนูจ้างแม่หุงข้าววันละ300เลยอ่ะแม่หุงข้าวแล้วจ้างหุงข้าวเลยอ่ะเอาจริง กูทำงานอย่างเดียวเงินเดือนกูกินแล้วกันสามีสิ้นปีนี้เกษียณแล้วหนูว่าจะหาเงินให้จ้างสามีอยู่บ้านอ่ะ ป้าต๋องต้องหุงข้าวต๋องข้าวข้าวเดี๋ยวกูจ่ายเองจ่ายค่าเหล้าด้วย นั่นแหละนะ มันบอกว่าถ้าเราไม่พร้อมจะเป็นนักขายขอซื้อกินใช้เพื่อสุขภาพเราพี่เราแก่น่ะเงินดีมันทำได้แต่ถ้าเรามีเงินแล้วมีสุขภาพดีอ่ะ พี่มีความสุขนะคนมีความสุขนะเดินไปไม่ต้องมานั่งกันเองก็ต้องมาเน้นอีกอยากเต้นได้มันแข็งแรงอ่ะ แข็งแรงอ่ะใช่ สู้กันเลยเรื่องเดียวสู้กันเลยไม่กลัวอยู่แล้วแล้วเมื่อก่อนทำไมเกณฑ์ขึ้นทุกวัน ลุกขึ้นเล็กหนาขายของขึ้นกันทุกวันเลยอ่ะแต่นับที่กินมา2 ปีของบริษัทนี้นะของแองเจิ้ลเฮิร์บนะไมเกรนหายไปเลยเราไม่พูดถึงเลยอ่ะมันหายไปเองอ่ะหรือระบบเลือดดีอ่ะ คอฟิวอ่ะระบบเลือดดีคอตองดีแบบกินทุกวันนะตื่นเช้ามาตี 3 ค่ำวันนี้ขายของอยู่นะกินทุกวันเลยเราต้องเป็นต้นแบบกับ เราต้นแบบกับครอบครัวเรากับลูกทีมกับคนข้างกายกับลูกค้าถ้าเราเป็นต้นแบบปุ๊บเขากินตามเราถ้าเราว่ากินดีจริงเขาก็จะกินตามเราอ่ะอันนี้นะฝากนะอยากให้ทุกคนอันดับแรกคือเปิดใจกินตัวเองก่อนนะถ้าไม่ดีก็จบถ้าดีกินต่อเนื่องไปอย่างน้อยเราก็ไม่เอาแอบไม่แอบแอบเดินมาก็โอ้สบายเอาจริงนะมันนะ แฟนแมมแกแมมไงเนี่ยเขาแก่กว่าแมมเยอะแต่แมมจะให้
เป็นไรเดี๋ยวกลับบ้านไปชงกินทุกวันเนี่ย
โอเค อันนี้แม่สอทอแม่สอทอเนี่ยแม่สอทอว่าที่แม่สอทอสอทอ นะเพราะว่า แม่กินเลยแม่ปวดเข่าใช่ไหมแม่กินเลยแต่น้องบอกแต่หนูบอก step หนูว่า20 วันเห็นผล step หนูนะ
น้ำเปล่าไม่กินแล้ว
โอเคฝากน้ำอังคลายนะอังคลายฝากน้ำอังคลายด้วยติดต่อแหม่มได้นะแหม่มฝากนะขอให้สุขภาพดีเปิดตัวจากตัวเราเปิดใจก่อนแล้วรายได้เราค่อยตามมาแหม่มอยู่2 ปีเต็มเนี่ยรายได้สามารถหลักแสนปลดหนี้ได้ถือว่าสุดยอดแล้วว่ะขายปุ๊บปลดหนี้ขายที่ปลดหนี้อ่ะ และ คนว่าถ้าปลายปีนะทริปต่างประเทศนะว่าสถานจะลงคนแรกเลย15 รหัสอ่ะอ้าว อ้าว โอ้ประกาศด้วยเพราะเดี๋ยวผมทุกวันแบงค์พันดูที่จะได้ไหมแบงค์พันอ่ะ มองทุกวันอ่ะพี่หยอดทุกวันวันพันสองพันหยอดทุกวันเลยเอาปลายปีถ้าเป็นพี่แหม่มลงนะประกาศทอได้เลย ประกาศไปเลยคนแรกของด้วยของบางคนเนี่ยลงรหัสตัวที่ใช้เงินสดตัวที่ไม่ต้องขายกูลงแม่งเลย ลงแม่งเลย นะขอขอบคุณนะ ที่ IGF
คนอาจจะดูว่าสุขภาพดีไม่มีที่แค่ไหนเอวอ่ะทำให้เอวสิ
เป็นไงเป็นไง นะว่า บอกว่าอายุใกล้60แล้วนะ เอวโอ้เอวบ้านใครเอวบ้านนะคะ แม่หัวเราะอันนี้จริงๆแล้วสุขภาพแม่สู้ไหวนะคะมีตัวเองดีเหมือนกันสินค้ากินทุกตัวบอกเลยว่าบริษัทเอ็นเธอสินค้าแม่งโคตรดีเลยอ่ะ ไปตรงไหนดีหมดอ่ะกูกินทุกตัว เพราะตัวเองต้องลองก่อนไม่ลองไม่กล้าพูดอ่ะไม่ลองไม่กล้าพูดจริงๆนะคะฝากแม่ฝากพี่นะคะแล้วหล่อนี่เป็นเคสที่ประทับใจมากเลยนอนติดเตียงอ่ะแต่เป็นพ่อจากแกเดินได้ทุกวันเนี้ยถามว่าสินค้าของเราเจ๋งไหมล่ะเจ๋งไหม เจ๋งไหมล่ะนะให้หล่อเดินได้หนูมีความสุขได้บุญด้วยได้ต่อยอดน้องหล่อเนาะโอเคเยี่ยมนะคะขอขอบคุณนะคะบริษัทเอ็กเทิร์ฟ ขอบคุณสะพานบุญขอบคุณ upline ขอบคุณโค้ชบอสที่มีสินค้าโคตรดีเลยอ่ะคำว่าโคตรดีเลยอ่ะ ต้องลองเข้าปากตัวเองเอาเข้าตัวเองให้ได้ดังนั้นนะคุณจะรู้ว่าของมันเจ๋งจริงถ้าคุณไม่ลองคุณก็ไม่รู้ถ้าแหม่มพูดอ่ะคุณอาจจะไม่เชื่อแต่ต้องลองเข้าปากตัวเองแหม่มกล้าพูด100%ว่าโคตรดีเลยอ่ะ นะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ